น อิ่มอุ่น นกร้องยังไงคะ นกร้องยังไงคะ นกร้องยังไงคะ
แมว
ไม่เอาแล้วเหรอ หมาร้องไงอะ หมา แมวอะ แมวร้องไงคะ หมู หมูร้องไง วัว หมา ไก่ อิ่มร้องไง เจเจร้องยังไง นกร้องยังไงคะ นกร้องยังไงคะ แมวร้องยังไงคะ
แมว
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 แล้วนกอะนกร้องยังไง
หนู
นกร้องยังไง
จี
ฮะ นก
จีจี
จิบจิบหรอ จิบจิบหรอ
หมา
หมาร้องไง ห้องห้อง โอ้ แล้วช้างอะ ช้างร้องไง ช้างร้องไง
เป็น
แบนแบนโอ้